อ่า ทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่ สนาม พุทธบูชาสามสิบเก้าแยกสามนะครับเสียงชัดไหมครับ ผมรู้สึกว่าสายผมลูกชายเปลี่ยนสายสมอลทอล์กไปนะครับสาย ไม่ดีนะครับ สายเพื่อนสมาชิกนะครับเราอยู่กันที่สนามพุทธบูชาสามสิบเก้าแยกสามนะครับเป็นเหลี่ยมสองสองนะครับ นอกรายการนะครับ เต่าเทพโยนะครับจับคู่กับเจ้าเทิดปากน้ำนะครับ ฝั่งนี้เป็นเหลือเฟือตะกร้อพิศาจจับคู่กับหลวงพี่ป้างนะครับ เป็นคู่นอกรอบนอกรายการนะครับจีบเหลี่ยมเตะหน้างานนะครับ ถือว่าเตะรอคู่ในรายการที่ยังมาไม่ถึงนะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทั้งสิบเจ็ดท่านนะครับ เราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงเดชนาคู่สร้างนะครับผู้สนับสนุนหลักจากเป็นทางการนะครับจำหน่ายสีวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างย่านประชาอุทิศทุ่งคู่นะครับ แล้วก็ข้าวหอมมะลิบังสุรินนะครับ หลวงพี่ป้างเปิดเจ้าเหลือยกขึ้นไปหลวงพี่ป้างเอายกล้นเจ้าเทิดยกเข้ามาเอ้าเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหทักทายยังยี่สิบสี่ท่านนะครับ เสียงชัดไม่ชัดนะครับแจ้งด้วยนะครับ เพราะว่า แอดมินไลฟ์สดไม่ได้ยินนะครับ ว่าเสียงมัน มันชัดไหม ภาพชัดไหมครับทางทางไหนที่ดูไม่ได้ชัดไม่ชัดแจ้งด้วยนะครับ เจ้าเหลือยกเข้าไปหลวงพี่ป้างโมงไปเอาเทพโยเปิดแตกไปเรียบร้อยแล้วครับ เอาเสือไปเทพโยเปิดหัว เทิดยกเข้ามาเทพโยมงเจ้าเหลือเปิดหนึ่งยกขึ้นไปหลวงพี่ป้างมงไปหาเทพโย เอายกมาไหมเทพโยมงมาเรียบร้อย อ๋อเสียงเบาแล้วครับเดี๋ยวนะครับมาเพิ่มเสียงก่อนนะครับ เสียงชัดยังครับ แจ้งด้วยนะครับ ทักทายนะครับคุณโชคชัย ปวาสิรินะครับ เราอยู่กันที่สนามพุทธบูชาสามสิบเก้าแยกสามนะครับเป็นเหลี่ยม จีบเตะหน้างานนะครับเป็นซ้อมนะครับถือว่าเหมือนซ้อมเปิด รอนักกีฬามานะครับ คู่ในรายการยังไม่เตะนะครับนี่เป็นเจ้าเทิดปากน้ำคู่กับเทพโยนะครับฝั่งหันหลังมาเป็นเหลือเฟือนะครับแล้วก็ปีศาจจับคู่กับหลวงพี่ป้างนะครับ เหลือยกเข้าไปหลวงพี่ป้างมงไปเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห เอา เอาครับเหลี่ยมข้ามหัวที่ขอนแก่นนะครับ เจ้าเก่งนะครับเก่งคู่กับเจ้าฟุกนะครับเอาชนะน้องเชียร์กับทุยปากน้ำไปนะครับคว้าเงินรางวัลไป เจ็ดหมื่น บาทนะครับ สองต่อหนึ่งนะครับ เราดูเป็นเกมกีฬานะครับเจ้าจ้อนสวนผัก ผมจะเล่นฝั่งไหนดีนะครับ ระหว่างหลวงพี่ป้างกับ กับเทพโยใช่ไหมครับ เราดูเป็นเกมกีฬานะครับเปิด เตะรอนักกีฬานะครับ ไอ้เจ้าจ้อนกลัวกลัวเทพโยง่วงหรือว่าหลวงกลัวหลวงพี่ป้างง่วง คู่นี้ไม่มีง่วงครับ คู่นี้ชิงรางวัลอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ขานอกไม่มี ความสัมพันธ์เหมือนเดิมเงิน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 กินกันนะครับแค่ห้าร้อยข้างละห้าร้อย เทพโยเปิดเอาเถิดยกขึ้นมาเทพโยมงมาข้างหลัง เรียบร้อยโอ้โหทักทายทั้งสามสิบแปดท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามพุทธบูชาสามสิบเก้าแยกสามนะครับ วันนี้มีหลายคู่นะครับ ที่อยู่ในรายการนะครับมีตะกร้อเดี่ยวด้วยนะครับ ปาตีค่ายผักหวานนะครับเดี่ยวกับเจ้า โมไนนะครับ นั่งรอนะครับ เจ้าโมนายมาถึงแล้วนะครับรอป๋าตีเดินทางมานะครับ ขานอกก็มีเล่นนะครับขาในลงคนละสองร้อย แพ้ชนะเป็นเกมกีฬานะครับ ใครใครแพ้โดนเยาะเย้ยแน่นอนครับคู่นี้ เอาโมงมา เรียบร้อย ข้าวกินด้วยกันนะครับไปไหนไปด้วยกัน แต่เวลาลงในสนามแล้วต้องสู้ให้เต็มที่ครับ เอาเสือมาเจ้าเหลือเปิดหนึ่งเอายกเข้าไปหลวงพี่ป้างมงไปเรียบร้อยฟาวครับหลวงพี่โอ้โห ถือว่าเหลี่ยมเปิดรายการรอนะครับรอนักกีฬาเข้าสนามนะครับ กองชงกองเชียร์ก็มานะครับตอนนี้ หลวงพี่ป้างมงไปเรียบร้อยดี เราดูให้เป็นเกมกีฬานะครับ นำความบันเทิงสู่เพื่อนสมาชิกที่อยู่ทางบ้านนะครับ มีโทรศัพท์มีเน็ตดูฟรีนะครับ ขอให้มีเน็ตมีสัญญาณแล้วก็ได้ดูแล้วครับ แอดมินก็สัญจรไลฟ์สด ให้เพื่อนสมาชิกที่อยู่ทางบ้านได้ดูนะครับ วางโครงการไว้นะครับวันถ้าถ้าวันที่ยี่สิบหก ตามหมายทีนะครับวันที่ยี่สิบหกเป็นวันเสาร์ วันที่ยี่สิบเจ็ดเลือกตั้งอบตนะครับ อาจจะกลับต่างจังหวัด อาจจะแวะไปที่สนามบุรีรัมย์นะครับวันเสาร์ เดี๋ยวไปไลฟ์สดสัญจรที่สนามบุรีรัมย์อารีนาครับ ถ้าได้ไปนะครับถ้าได้ไปเลือกตั้งนะครับ คู่นี้ใครชนะเจอจ้อนแบงค์จัดไปเจ้าแบงค์อยู่ในสนามนะครับ คู่นี้ใครชนะเจอ จ้อนกับแบงค์เจริญนครได้เตะนะคิดว่า ความ แต่ก็ก็มีแต่รู้รู้จักกันทั้งนั้นหมดแล้วครับ อยู่ที่ว่าใครจะพลาดเกมสุดท้ายลูกสุดท้ายเนี่ยมันแต่ก็เตะเกมสิบสอง สิบสามนี่ครับ อาจจะแพ้กันแค่แต้มสองแต้มนะครับแต่ก็รู้ๆเบียดกันอยู่อยู่ที่ว่ายกเข้าไม่เข้าเตะ ได้ไม่ได้นะครับ เอาเสือมาเหลือเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาหลวงพี่ป้างมงไปหาเทพโยเปิด เทิดยกเข้ามา มงมาข้างหลังหลวงพี่ป้างเปิดหัวเจ้าเหลือยกเข้าไปหลวงพี่ป้างมงไปโดนเกี่ยวเทิดเรียบร้อยดี มาครับ โปรโมเตอร์โฟออริจินอลนะครับเดินทางมาจากขอนแก่นมาถึงแล้วนะครับอยู่ในสนามนะครับ ปีหวันปีหวันเสนาก็มาถึงแล้วนะครับหมูนายนะครับ อีโบดอนเมืองนะครับจ่าโบ ผู้กองชิดนะครับ แล้วก็ป๋าพงนะครับผู้สร้างอลูมิเนียมก็อยู่ในสนามนะครับ ป๋าลิงลมดอนเมืองเจ้ากระติบน้อยพระรามสองนะครับเจ้าเข้ม ประเวศนะครับเอาโมงมาเรียบร้อย คู่นี้ชิงรางวัลอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ ก็รอนักกีฬาเข้าสนามครับ สนามก็ไม่ต้องว่างก็ซ้อมกันเองครับ เอาโมงมาเรียบร้อย อยู่ที่ว่าใครแพ้โดนเกทับแน่นอน ระหว่างเหลือเฟือกับเจ้าโย ใครแพ้โดนเกทับแน่นอนครับ เอาเปิดหนึ่ง เอาโมงมาเรียบร้อย เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่งเจ้าเหลือยกเข้าไป ปักเขาให้เทพโยเกี่ยวไม่ขึ้นนะครับ หกต่อ สามต่อหกนะครับเอาเหลือเปิดหนึ่งเหลือยกขึ้นมาหลวงอีป้างโมงไว้เรียบร้อยมาแล้วครับ ป๋าตีค่ายผักหวานมานะครับ นะครับ ยก หลวงพี่ป้างมองไว้เรียบร้อยใช่ครับคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ฮานะครับ ระหว่างเจ้าเหลือเฟือและก็ปีศาจกับเทพโยแล้วครับ จบเกมแล้วใครชนะคนแพ้โดนโดนเผาแน่นอน ถือว่า เป็นคู่จีบเหลี่ยมตีหน้างานครับเผากันแน่นอน นักกีฬาเริ่มเข้าสนามแล้วนะครับมี ป๋าดลโชคชัยสี่ป๋าเตี้ยพระรามสามป๋าตีค่ายผักหวาน เจ้า โมนายนะครับแล้วก็ผู้กองชิดนะครับเจ้าแบงค์หัวระเบิดบังสุรินนะครับอยู่ในสนามนะครับ เจ้าป๊อบบัวใหญ่นะครับ เอาเปิดมาเหลือเปิดหนึ่งยกขึ้นไปหลวงพี่ป้างมงไปเรียบร้อย ใครแพ้เผากันจนไหม้ละครับใช่ครับคู่นี้เผากันแน่นอนพรุ่งนี้ ระหว่างเทพโยกับหลวงพี่ป้าง เอาเสือไป เทิดยกเข้ามาเทพโยมงเรียบร้อย แต่ตอนนี้เทพโยแต้มตามนะครับ กลัวเทพโยจะโดนเผาแล้วครับพรุ่งนี้ เอาเสิร์ฟมาหลวงพี่ป้างเปิดหนึ่งเหลือเฟือยกเข้าไปเอายกล้นเจ้าเทิดเปิดยกเข้ามาเจ้าเทพมงมาข้างหลังเอาวิ่งไม่ทันนะครับหลวงพี่ป้างโอ้โห ได้เลยครับเจ้าเล็กคาราบาวได้เหลี่ยมนะครับ เดินวนจีบกับป๋าเตี้ยพระรามสาม สี่ต่อแปดนะครับเจ้าเทพโยกับเทิดปากน้ำแต้มตามนะครับ เอาละครับเทพโยเริ่มบ่นนะครับตอนนี้ แต่ก็แต้มตามด้วยนะครับ เงินสองร้อยไม่เยอะนะครับแต่แพ้นะสิครับ นั่นบ่นให้เจ้าเทิดแล้วครับตอนนี้เจ้าเทพโยบ่นให้เจ้าเทิดปากน้ำแล้ว เอายกเข้าไปมงมาโดนหัวที่ป้างเหลือเฟือยกเข้าไปเอาแก้ไปก่อนเทพเปิดหัวเทิดยกเข้ามา โอ้โห ในสนามสี่สิบขึ้นทุกคนใช่ไหมครับแอดใช่ครับ หลวงพี่ป้างก็ใกล้ๆห้าสิบเจ้าเหลือเฟือก็รวมๆสี่สิบเทพโยก็สี่สิบกว่า เทิดก็สี่สิบครับ มีแต่สี่สิบขึ้นนะครับตอนนี้อยู่ในสนาม เอามีแต่เหลือเฟืออาจจะยังไม่ถึงสี่สิบ เอาเปิดเอายกเอาข้ามไปแล้วเทิดเปิดหนึ่งยกเทพโยม่วงมาเรียบร้อย ทักทายป่าน้อยคลองแปดนะครับทักทายสามสิบสี่ท่านนะครับ เอาเสือมาหลวงพี่ป้างเปิดหนึ่งเจ้าเหลือยกเข้าไปมงไปเรียบร้อย ตอนนี้เทพโยบ่นให้เจ้าเทิดปากน้ำนะครับบอกว่ายกตะกร้อไม่ได้ เทพโยก็มงไม่ได้นะครับบ่นนะครับตอนนี้ เจ้าเทพเทิดเปิดยกเข้ามาเจ้าเทพมงมา เนี่ยเจ้าเทพคุยได้แล้วต้องยกแบบนี้ว่างั้นเอาแล้วเจ้าเทพมงได้คุยแล้วครับตอนนี้ แต่ตามมาแล้วครับห้าต่อแปด เอาเสิร์ฟมาหลวงพี่ป้างเปิดหัวเจ้าเหลือยกเข้าไปหลวงพี่ป้างมงไปเรียบร้อย เอาแล้วครับบนให้แล้วครับบนให้เจ้าเทิดอีกแล้วเจ้าเทิดเกี่ยวไม่ขึ้นเอาโหโห เป็นสีเป็นสีสันนะครับคู่นี้ ทักทายคุณดิดนะครับ ปักเขาให้เรียบร้อยดีโอ้โห คุณดิด สายสมบัตินะครับ เถิบมาหลวงพี่ป้างเปิดหัวเจ้าเหลือยกเข้าไปหลวงพี่ป้างมงไปเรียบร้อย เทพโยอยากกินหลวงพี่เลยครับมันบาปเทพโยแต้มตามนะครับตอนนี้ เอาเปิดหัว เทิดยกเข้ามาเจ้าเทพมงมาหลวงพี่ป้างเปิดขึ้น เจ้าเหลือยกเข้ามาหลวงพี่ป้างมงไปเรียบร้อย โอ้โห ชอบคนภาคครับสุดยอดครับขอบคุณมากครับที่มาให้กำลังใจในการไลฟ์สดผ่านเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับแอดมินขอแค่ มีสมาชิกติดตาม แอดมินก็จะนำเสนอสิ่งดีๆถึงผู้ชมอยู่ทางบ้านเอาเปิดยก เจ้าเหลือยกเข้าไปใหม่หลวงพี่ป้างปักเรียบร้อยเอาแล้วครับเทพโยออกอาการหงุดหงิดแล้วครับแต้มเป็นตามแต้มตามนะครับเทพโย สิบต่อห้านะครับโอ้โหห่างช่วงตัวเทพเปิดเทิดยกเข้ามา ยกล้นอีกต่างหากเอาแล้วเอาปักเข้าให้เรียบร้อยเทพโยเทพโยบนให้เทิดปากน้ำนะครับยกไม่ได้ ทักทายทั้งสี่สิบเก้าท่านนะครับเราอยู่กันที่สนาม พุทธบูชานะครับทักทายป่าชัยยานะครับ ป่าชัยยาพลังช้างพัฒนาการสามสิบสองนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาติดตามนะครับสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงนะครับเดชนาผู้สร้างผู้จำหน่ายสีวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้าง ย่านประชาธิปทุ่งคู่นะครับ หลวงพี่ป้างเปิดเจ้าเหลือยกเข้าไป ปักเรียบร้อยโอ้โห เสียงเบามากเสียงเสียงเบายังเสียงชัดยังครับ ตอบมาใหม่หน่อยเมื่อกี้สายมันสายมันหลุดลงมา เอาเปิดหนึ่ง เอายกมงมาเหลือเฟือเปิดหลวงพี่ป้างว่าไงหลวงพี่ป้างว่าไงหยอด เอาเทพเทพเทพบวกมาข้างหลังเรียบร้อย เอาเสียงชัดเจนแล้วขอบคุณมากครับป๋าน้อยนะครับสวัสดีครับ ทักทายนะครับทักทายสมาชิกที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับ เอาละครับ สิบต่อห้านะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกเจ้าเทพมงมาโอ้โหเจ้าเหลือขาตายนะครับ ทักทายทั้งสี่สิบท่านนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกหลวงพี่ป้างมงไปเจ้าเทพเปิด ยกมาเจ้าเทพว่าไงมงมาหลวงอยู่โอ้โหหลวงพี่ป้างขาตายแล้วครับทักทายเจ้าแฮมน้อยร้อยจุดนะครับเจ้าของ เพจตะกร้อบางกอกคอฟฟิเชียลนะครับ อีกสักครู่ก็ คงเดินทางมาถึงสนามพุทธบูชาสามสิบเก้านะครับเจ้าแฮมน้อยร้อยจุด ฝากติดตามเพจ บางกอกแล้วก็ คอฟฟิเชียลด้วยนะครับโดยแฮมน้อยร้อยจุดเป็นผู้บรรยายเกมการแข่งขันนะครับพรุ่งนี้จะเดินทางไปที่สนามอมรชัยสี่นะครับเจ้าแฮมน้อยร้อยจุดนะครับ ถือตะกร้อบางกอกคอฟฟิเชียลนะครับ นะครับมงมาเปิดเหลือยกเข้าไปหลวงอีป้างปักเอาโดนเกี่ยวเจ้าเทพโยเทพโยยกเข้ามาเทพโยสะบัดมาข้างหลังเอาหลวงอีป้างเปิดติดเจ้าเหลือยกเข้าไปหลวงอีป้างปักเข้าให้เรียบร้อยเอาแล้ว จบแล้วครับ โดนเผาแน่นอนเทพโยโดนเจ้าเหลือเฟือแต่ก็ปีศาจเผาแน่นอน คุณ
ตอนไลฟ์อ่ะอย่าอย่าเอ่ยชื่อผมนะ ป๋าตีป๋าตี
ฮะ
เวลาไลฟ์อ่ะอย่าเอ่ยชื่อ
โอเคครับ อยากไปอยู่พี่แต่มีจากจากเอาเรามาดูมันเกมกีฬานะครับจบไปแล้วนะครับบึงการชัดเจนขอบคุณมากครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับ เอาคู่นี้ชิงรางวัลอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับป๋าดลนะครับเจ้าของสวนลำไยนะครับ จับคู่กับ ป๋าลิงดมดอนเมืองนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับ